ครับสำหรับมื้อนี้นะครับสิมาส่องเส้นทางชีวิตของต้าวหยองนะครับ ระเบียบวาทะศิลป์ หมอลำหนุ่มงานดี เป็นที่รักเอ็นดูของแม่ยกเป็นอย่างมากครับสำหรับต้าวหยองนะครับหรือหมูหยอง อยู่คนเดชปัดชิมนะครับ ที่บ่ว่าสิไปงานไหนๆนะครับมาไล่ ก็เต็มข้อ รับทรัพย์ไม่ต่ำกว่าหลักแสนต่อขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับสิพาไปเบิ่งเส้นทางชีวิตของต้าวหยองนะครับก่อนสิมาเป็นที่รักของทุกคนและแม่ยกทั้งหลายนะครับ หมูหยองยุคลเดชนะครับปัดฉิมหรือที่รู้จักในนามต้าวหยอง แดนเซอร์หนุ่มหน้ามนคนน่ารักครับ จากคณะหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ครับ ต้าวหยองนะครับเป็นที่รู้จักจากกระแสโซเชียลครับในคอนเทนต์การแสดง การเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา ทำให้โด่งดังและมีผลงาน บนหน้าจอโทรทัศน์ออกมาให้พี่น้องรับเบิ่งรับชมเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็นที่รู้จักในปัจจุบัน เส้นทางการเป็นแดนเซอร์นะครับเริ่มจากต้าวหยองได้ถูกชักชวนจากพี่ชายชื่อติงลี่นะครับพี่ชายของเขาที่เคยเป็นแดนเซอร์มาก่อน พร้อมกันเข้ามาทาบทามจากพ่อเอกระเบียบวาทะศิลป์นะครับเพื่อให้เขามาเป็นแดนเซอร์ของคณะหมอลำแต่กว่าสิตัดสินใจตอบรับเข้ามาในคณะหมอลำนะครับใช้เวลานานพอสมควร จากการติดหมู่ติดพวกล่ะครับแล้วก็เรื่อง ครอบครัว เพราะกลัวว่าเขามาคณะจะทำให้ห่างไกลและลืมครอบครัว แต่ทว่านะครับด้วยปัจจัยเรื่องฐานะทางครอบครัว ทำให้ต้าวหยองครับตัดสินใจ ตกลงเข้ามาเป็นแดนเซอร์ในคณะหมอลำระเบียบวาทะศิลป์นะครับ สำหรับทักษะ ด้านการเต้นของ ต้าวหยองนะครับก็บ่มีพื้นฐานอิหยัง ก็มาฝึกซ้อมหนักกว่าคนอื่นในวง เพื่อให้ได้ตามมาตรฐานนะครับของการแสดง โดยท่าเต้นที่เป็นไวรัลนะครับหรือทำให้เป็นที่รู้จัก ของต้าวหยองนะครับ ต้าวหยองนะครับเพียงแค่เต้นตามอารมณ์และก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ แต่ต้องใส่พลังนะครับให้มากกว่า เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์และความตั้งใจที่ต้องการแสดงออกมา นั่นคือเสน่ห์ของต้าวหยองนั่นเองครับ ทำให้หลายคนเอ็นดู นอกจากความอ่อนน้อมถ่อมตน เขายังเป็นคนอดทนและพยายามเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากที่เข้าสู่คณะหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ และก็เริ่มขึ้นแสดงโชว์บนเวทีต่างๆนะครับ และสร้างจุดเด่นให้ตัว ทำให้เขานะครับเริ่มมีฐานแฟนคลับ จับจ้องมองเขามากขึ้น และด้วยหน้าตาที่หล่อเหลานะครับ ได้เริ่มเป็นกระแสในโลกโซเชียลนะครับจากท่าเต้น ที่เขาใส่สุด แบบบ่ยั้งนะครับใส่แบบเต็มๆนะครับเต้นบ่ว่าสิ ท่าหยังนะครับ ที่ให้หลายๆคนรู้จักเขาแล้วก็ทำให้มีโอกาส เข้ามาสู่วงการบันเทิงผ่านหน้าจอโทรทัศน์นะครับ เขาออกรายการโทรทัศน์มากมาย มีผลงานในวงการ อาทิร้องเพลงเต้นเล่นมิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์นะครับ แล้วก็ทำให้เขาสามารถปลดหนี้ให้กับทางบ้านได้ เป็นอีกหนึ่งคนในวงการที่น่ารักที่เดียวเลยล่ะครับ ทุกมื้อนี้นะครับบ่ว่าสิไปไส งานแสดงหม่องใด แฟนคลับของต้าวหยอง หลายคักนะครับ และก็เหนียวแน่นพร้อมบ่ว่าแต่สิเป็นคนไทยเองหรือต่างชาติ เพราะว่าช่วงที่สถานการณ์โควิดนะครับช่วงนั้นนะครับก็จะเป็นการแสดงแบบ ไล่ก็คือ ปิดเฉพาะกลุ่มนะครับแม้กระทั่งขนาดนั้นนะครับต้าวหยอง บ่ว่าสิเป็นในฐานะ ร้องเพลงนะครับหรือเป็นแดนเซอร์ก็ตามนะครับ มาลัยออนไลน์ของต้าวหยอง ถือว่า มาก ระดับต้นๆของ วงการหมอลำก็ว่าได้นะครับ โดยเมื่อก่อนนะครับต้าวหยองก็เคยให้สัมภาษณ์นะครับในการ ที่แสดงในกลุ่มปิดนี่แหละครับ ได้มาไล่มือหนึ่งวันหนึ่ง บางครั้งนะครับก็นั้นเป็นแสนสองแสนก็มีนะครับถือว่า ยอดมากมายถล่มทลาย บ่ว่าสิในช่วงปัจจุบันนี้ก็ตามนะครับ มาไล่หล่นข้ออยู่แล้วครับ ถือว่าข้อจนสิหักหมดแล้วครับเอาสอบ เตรียมสอบใส่พวงมาลัยก็ว่าได้ครับ เห็นทุกครั้ง อยู่เวทียามใดนะครับพวงมาลัยเต็มข้อ และกับการเต้นเพิ่นในจุดเด่นอีหลีครับก็คือเต้นด้วยความรุนแรงเต็มที่ใส่แบบบ่ยั้งนะครับบ่ว่าสิเป็นท่า ท่าเด้งนะครับ มันรุนแรงเฮ็ดให้แฟนคลับจับจ้องนะครับว่าความตั้งใจ ในการแสดงออกนะถือว่าเต็มที่ ตอนนี้นะครับผลงานการแสดงทางทีวีก็เริ่มออกคือกันแล้วครับแฟนคลับผู้ใดติดตามเลยนะครับเป็นกำลังใจให้น้องนะครับ น้องนะครับเป็นคนสุภาพอ่อนน้อมนะครับเป็นคนถ่อมตน บ่ได้ยิงแฟนคลับสิถ่ายรูปถ่ายหยังกะ ถ่ายง่ายนะครับ แต่ว่าการแสดงอยู่หน้าเวทีก็อย่าลืมนะครับแฟนคลับสุผู้สุคนก็ อย่าไปกระชากน้องนะครับบนเวที ถ้ามันตกถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาน่ะนะเวทีมันสูงอยู่นะครับ มันบ่แม่นว่าสิบ่บาดเจ็บนะครับมันเฮ็ดให้บาดเจ็บได้ แฟนคลับก็ ให้เกียรติกันนะครับ หมอลำบ่ว่าผู้ใดก็ตามนะครับบ่มีผู้ใดอยากให้กระชากเจ้าของตกเวที มันเจ็บนะครับ สำหรับปีนี้ก็ถือว่าระเบียบวาทะศิลป์นะครับเป็นปีที่ ถือว่าเป็นยุคทองคือกันนะครับ ไปงาน Big Mountain นะครับถือว่า คนไปเบิ่งนี่บัก หลายนะครับเป็นหมื่นพุ่นละครับถือว่าตอนนี้ งานนะครับหมอลำวงใดก็ได้ครับตอนนี้เห็นว่าคิวงานข้ามปีหมดแล้วนะครับ ช่วงนี้ถือว่าเป็นยุคทอง ของหมอลำทุกคณะนะครับคณะใหม่ๆที่เกิดขึ้นก็ ดีไปหมดนะครับตอนนี้แฟนคลับเริ่มติดตาม พอช่วงนั้นนะครับก็มีการปิดไปหลายคณะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ มันทำให้การแสดง บ่ได้นะครับ ไผสิไปเบิ่งหมอลำซื้อตั๋วซื้อหยังมันก็ไปบ่ได้เนาะครับ เฮ็ดให้บางคณะต้องได้ปิดลงตอนนี้เพิ่นก็ กลับขึ้นมาใหม่แล้วครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ สู่วงสุขคณะนะครับให้ประสบความสำเร็จ ในการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับของภาคอีสานบ้านเฮา ก็ให้ซอยสนับสนุนนะครับเป็นแรงเชียร์แรงใจ เพราะว่าบางครั้งสถานการณ์ โรคระบาดนะครับมัน ก็บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดหรอกครับ แต่มันมาแล้วก็ ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับสู่คนนะครับบ่ว่าสิเป็นแฟนคลับเองหรือคณะหมอลำนะครับมันก็มีมาตรการของรัฐบาลนะครับ บ่ว่าหยังสิเกิดขึ้นนะครับเฮาก็ยังสนับสนุน สิเป็นแฟนคลับหมอลำ จังซี่นะครับไปตลอดนะครับ